รถยนต์ PICKUP ขวัญใจ วัยซิ่งนะครับ ก็คือนี่เลยฮะโตโยต้าครับโอ้โหนี่แต่งมาสวยเลย ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ใช้กันมายาวนานนะสำหรับบ้านเรานี่เมืองเกษตร รถอีซูซุนี่ก็เป็นอะไรที่แบบอยู่กับคนไทยมายาวนานนะครับ และนี่นะครับขวัญใจน้ำมันเครื่อง S-OIL แล้วนะครับ และนี่นะครับขวัญใจน้ำมันเครื่อง S-OIL แล้วนะครับ Ford Ranger นะครับตัวใหม่เลยนะ สวยงามเลยครับ ก็ลูกค้าเรานี่แบบว่าต้องขอบคุณเลยนะรวมมีลูกค้าที่เป็นลูกค้ากลุ่ม Ford Ranger เยอะมากๆเลยนะครับ ใช้น้ำมันเครื่อง S-OIL เรานะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะถามหานะครับ Go Eco C3530 เครื่อง 2.2 เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ 8 ลิตรเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านั้นก็เป็นพวกเครื่อง 3.2 ก็ต้องใช้มากกว่านั้นครับ 9 หรือ 10 ลิตรนะแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้แล้วเนี่ยกับ Ranger เนี่ยส่วนใหญ่ก็ประทับใจแล้วครับ แล้วก็กลับมาใช้อีก และนี่คือ Isuzu ครับ ค่ายรถยนต์ที่ เรียกว่า ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ใช้กันมายาวนานนะสำหรับบ้านเรานี่เมืองเกษตร รถอีซูซุนี่ก็เป็นอะไรที่แบบอยู่กับคนไทยมายาวนานนะครับ น้ำมันเครื่องเหรอครับ ตัวท็อปสุดเราใช้ตัวเดียวกับที่ใช้กับรถยุโรปนะครับ ก็คือ Go Eco C3530 นะครับ อันนี้เป็น Isuzu Mu X นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล D-Max นี่เป็นอะไรที่แบบขายดิบขายดีนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยทักทายเข้ามากันเยอะเลยนะครับสำหรับรถ Isuzu D-Max และน้ำมันเครื่องที่เหมาะก็เป็น Go Eco C3 เลยนะครับ 5W30 สำหรับเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็น 3,000 cc ใช้ได้เลยครับ รถยนต์ PICKUP ขวัญใจ วัยซิ่งนะครับ ก็คือนี่เลยฮะโตโยต้าครับโอ้โหนี่แต่งมาสวยเลยตัว Edition เลย เนาะ มีกล่อง ECU Shop เหมือนแต่งมาให้เรียบร้อยนะเบาะสวยงามเลยนะฮะข้างในกลุ่มนี้จริงๆก็สามารถใช้น้ำมันได้ตั้งแต่เบอร์ 5W30 ไปจนถึง Blue Hashtag 9 CI4 10W40 แต่คันนี้ผมว่า CI4 10W40 น่าจะอยู่กว่าเพราะดูแล้วเขา modify มามีชุดแต่งมีกล่องมาด้วยความร้อนสูง สำหรับข้อมูลดีๆ ติดตามที่ S-Oil Thailand ของเราครับ